เอ๊ะเห็นได้ข่าวว่าจะประกาศเข้าฤดูหนาววันเสาร์นี้ใช่ไหมฮะถูกไหมฮะอืม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมนะฮะ
คือเราจะได้สัมผัสอากาศยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ
ครับ
หลังจากที่ประกาศเนี่ยครับ
อืม
คือจากที่ประกาศเนี่ยก็คือว่า ฤดูหนาวเนี่ยช่วงนี้มันจะมีมวลอากาศเย็นลงมานะครับ
อ๋อฮะ
อากาศเย็นลงมา ก็จะทำให้อุณหภูมิของประเทศไทยตอนบนลดลงนะครับก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวได้นะครับ
ครับ
แล้วองค์ประกอบต่างๆเนี่ยก็จะครบถ้วนสมบูรณ์ตามที่เคยได้บอกพี่น้องประชาชนไว้นะครับ
อืม ครับผมที่ว่าสามองค์ประกอบมันนะฮะต้องให้ครบอืม
ครับ ครับ ต้องรอตามเงื่อนไขคือให้อุณหภูมิตอนเช้าอ่ะมันต่ำ
อืม
กว่า 23 องศาอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นนะครับแล้วลมเนี่ยเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมตะวันออกลมเย็นเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
พัดปกคลุมนะครับแล้วก็มีระดับที่ 5 กิโลเมตรขึ้นไปเป็นลมตะวันตก
อืม
แล้วก็การกระจายหรือการปริมาณและการกระจายของฝนก็จะลดลงโดยทั่วไปอย่างเงี้ยมันจะเข้าสู่เกณฑ์ฤดูหนาวได้นะครับ
อืม อืม เห็นว่าหนาวปีนี้เนี่ยเขาพูดกันไว้กรมอุตุว่าไงว่ามันจะหนาวกว่าปกติไหมท่านครับอืม
ปีนี้เนี่ยเราคาดว่ามันจะหนาวนานกว่าปีที่แล้วหมายความว่า
อ๋อ
ช่วงการหนาวเวลาการหนาวเช่นหนาวเป็นช่วงปีที่แล้วอาจจะอยู่5วันหรือ7วันเนี่ยปีนี้อาจจะอยู่นานนั้นนะครับ
ครับ อ่า อ๋อ
แล้วอุณหภูมิต่ำสุดตอนเช้าเนี่ยก็จะต่ำกว่าปีที่แล้วปีแล้วเฉลี่ยประมาณ21องศาปีนี้ก็ต่ำกว่านั้นครับ
ครับ อ๋อต่ำกว่าปีที่แล้วว่างั้นเนี่ยนะ
อืม ครับที่เราไม่แน่ใจว่าที่คุยกันเอาไว้นะครับว่าอากาศมันหนาวก็จริงแต่ก็ยังจะมีฝนประปรายอันนี้ยังมีฝนอยู่บ้างไหมฮะ
อืม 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 อ่าจะหมดหรือยังฮะฝนอืม
อ๋อฝนยังมีอยู่บ้างแต่ว่ามันลดลงไปเยอะนะครับเข้าเกณฑ์ฤดูหนาวนะครับแล้วก็ฝนก็จะน้อยลงไปเรื่อยในประเทศไทยตอนบนนะครับมันจะไปมากตรงประเทศภาคใต้ครับ
อืม อ๋อต้องภาคใต้นะอืม
ใต้เยอะแต่ฝนที่ตกในช่วงภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลตอนนี้มันมาจาก ด้านตะวันออกครับปีลมตะวันออก พัดเข้ามาปกคลุมนะครับมันจะเคลื่อนตัวเร็วครับจากตะวันออกไปตะวันตกครับ
อืม อืมพูดถึงลมจากตะวันออกเอ๊ะตอนนี้เนี่ยพวกพายุหมุนทั้งหลายในฝั่งแปซิฟิกที่บางทีอาจจะข้ามฟิลิปปินส์มาส่วนใหญ่มาจากทางนั้นเนี่ยหมดยังฮะเนี่ยอือหือ
ยังครับยังมีลูกหนึ่งชื่อนานแกพายุโซนร้อนแกอยู่ครับด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์นะครับ
อ่าฮะ อ๋อยังมีอยู่อีกลูกหนึ่ง
ก็ยังคงมีอยู่ยังเดินตะวันตกอยู่ครับยังไม่ข้ามฟิลิปปินส์นะอีกสัก2 วัน 3 วันนั่นแหละครับ
ครับแล้วมันจะมีผลอะไรกับประเทศไทยบ้างไหมฮะ
อ๋อ เออ มีไหมมีฝนมาอีกไหม
ตอน นี้
อือหือ
ยังไม่มีอยู่ไกลอยู่ต้องให้มันเข้าลงทะเลจีนใต้ก่อนก็จะรู้ว่ามันจะเข้าสู่ที่ไหนของในแผ่นดินไทยนะครับ แต่แนวโน้มแล้วเนี่ยมันน่าจะมาอยู่ในแถวตอนกลางนะครับตอนกลางของทะเลจีนใต้
อ๋อ อ่าฮะ
ประมาณนี้ครับแนวทางในการเคลื่อนตัวเดี๋ยวต้องดูใกล้ๆจริงครับ
อืม
อ๋อแต่เหมือนจะมาแน่ว่างั้นมีชื่อแล้วด้วยใช่ไหมครับนานแกอะไรเนี่ยนะ
มีชื่อแล้วแต่ว่ามันจะไม่แรงนะเนื่องจากมวลอากาศเย็นเนี่ยมันลงมาแล้วมันก็จะทำให้ผสมกับพายุทำให้พายุอ่อนกำลังลงไปแล้วขึ้นฝั่งมันก็จะสลายตัวไปครับ
อื
ครับ
ม
เรามาไล่กันทีละภาคนะฮะท่านรองครับปีนี้นะฮะทางเหนือเนี่ยจะแบบหนาวจัดขนาดไหนครับ
อืม อืม อ่า อ่า
อ๋อทางเหนือนี่หนาวจัด หนาวก็คือ ถ้ายอดดอยอ่ะยอดภูยอดดอยเนี่ยอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะ
อย่างดอยสุเทพเนี่ยมีโอกาส หนาวจัดอยู่แล้วครับอุณหภูมิต่ำกว่า8องศา
โอ้
นะครับแต่พื้นราบเนี่ยพื้นราบอยู่ในเกณฑ์อากาศถ้าฤดูหนาวถ้าอากาศเย็นลงแรงๆจริงอ่ะก็อยู่ในเกณฑ์ของอากาศอุณหภูมิอาจจะต่ำกว่า16องศาได้พื้นราบนะครับ
อืม ครับ อืมพื้นราบนะ
แต่ช่วงนี้ยังไม่ต่ำกว่านี้หรอกอยู่ช่วงประมาณต่ำกว่า23องศาตอนเช้านะครับ
อ่า
ภาคอีสานก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ภาคอีสานเนี่ยถ้ามวลอากาศเย็นลงแรงแล้วมีลมแรงนะอุณหภูมิจะลงมากครับก็มีโอกาสปีนี้นะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นครับ
อืมอีสานนะอือหือ
เตรียมแบบว่าเก็บกระเป๋าเที่ยวได้เลยนะ
ครับ
เตรียมเที่ยวกันเลยนะเออ
ฮะชุดกันหนงกันหนาวเนี่ยเตรียมได้เลย
ครับ
ไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศเราเที่ยวในเมืองไทยนี่แหละอากาศกำลังดีเลยเนี่ยท่านรองบอกเนี่ยอืม
ครับกรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยจะสัมผัสอากาศเย็นๆ
ครับ
อ่า
นะครับแต่ถ้าอากาศมวลอากาศเย็นแรงๆนะ
ฮะ
แรงๆมาเนี่ยก็อาจจะสัมผัสอากาศหนาวได้บ้างบางวันครับ
โอ้สำหรับกรุงเทพนะอือหือ
ครับ
คือคนก็มักจะถามถึงกรุงเทพนะครับว่าเวลามันหนาวเนี่ยมันมาวันเดียวแล้วมันก็หายไป5
อืม อ่า <laughs>
วันแล้วมันก็มาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้ไหมครับหรือว่ามันจะหนาวยาวๆเลยฮะ
เออ มีโอกาสไหมมีโอกาสหนาวยาวๆสัก4-5 วันติดไหมฮะตอนนั้น
โอกาสหนาวขนาดนั้นเนี่ยคืออย่างนี้ ถ้าอุณหภูมิจะลง ถึง15องศาเนี่ยก็ได้ลงวันหนึ่งหรือ2วันดังนั้น
น่ะ อ๋อ
แต่คำว่าอ่อนลงไม่ใช่ปุ๊บปั๊บสูง5องศาอย่างนี้ไม่ใช่นะค่อยๆไต่ขึ้นก็มีความรู้สึกว่าหนาวเย็นอยู่
อ๋อ อ๋
ครับ
ในนั้นถึงแม้อุณหภูมิจะไต่ถึง16
อ
17ก็ตาม
ครับ
นะครับ
อือหือ
แต่ถ้า18 19ก็อุ่นขึ้นมากในภูมิภาคของภาคกลางนะครับ
อือหือ ครับผม
ครับ
อืมนี่ก็ดูเหมือนว่าจะได้สัมผัสไอหนาวกันดีหน่อยนะปีนี้นะการท่องเที่ยวก็จะได้คึกคักก็จะเปิดประเทศกันแล้วเนี่ยนะครับอือหือ
ครับ สรุปก็คือทุกๆภาคจะได้สัมผัสถึงอากาศหนาวแน่ๆใช่ไหมฮะ
ครับผมอือหือ ครับท่านยังอยู่ในสายไหมครับ
ท่านรองยังอยู่ไหมครับ
ได้สัมผัสครับได้สัมผัสแน่นอนปีนี้ฮะโดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมครับ
อ่าสิ้นปีนะ
อืม ใช่คือกำลังจะถามฤดูการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าคนคงจะแห่แหนกันไปเที่ยว
สิ้นปีต่อปีใหม่ อ่าฮะ แห่แหนกันอืม
ก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวแน่
กำลังพอดี ครับครับกำลังพอดีครับ
ๆอืม
ในประเทศไทยตอนบนตอนนี้น่าสัมผัสอากาศหนาวมาก
อ่า น่าเที่ยวเลยนะน่าเที่ยวอือหือ
ครับครับ
อ้าว
ครับวันนี้ตรวจสอบเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณมากครับท่านรองครับครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ